สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ขออนุญาตนำเสนอตัวรองเท้าเซฟตี้หุ้มข้อทรงสุภาพนะครับแล้วก็จะเป็นสีสุภาพด้วย ตัวนี้เป็นของบริษัท TOITECH โดยตรง มีตั้งแต่เบอร์ สามสิบห้า ไปจนถึงเบอร์ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะซื้อไปใส่เองในราคาขายปลีกก็ได้นะครับ แล้วก็จะเอาไปแจกพนักงานก็สามารถขอใบเสนอราคาได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันคร่าวๆ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัวนี้เราปรับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ขอบออกแบบให้มันด้านๆหน่อยนะครับ จะได้ดูทรงสปอร์ต แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นโลโก้ของ TOITECH นะครับ แล้วก็ เราจะใส่พื้นสีดำเพื่อให้สามารถเข้ากับหน้างานได้ทุกสถานที่นะครับ ที่สำคัญเราปรับใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจากแถบสีส้มก็จะเป็นสีเทาแทนนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านตัวก่อนนะครับ เคยคอมเมนต์มาว่าแถบข้างในสีส้มเนี่ยบางโรงงานเขาไม่ให้เข้ามันไม่สุภาพนะครับ เราก็เลยปรับใหม่ให้โดยการใช้สีเทาแทนนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ก็ปรับใหม่จากพื้นขาวเป็นพื้นดำนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นหนังเทียมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครขายรุ่นแบบนี้ราคา สองร้อย ต้นต้น สองร้อย กลางๆ สามร้อย ปลายๆนะครับ แล้วบอกว่าหนังแท้คุณโดนหลอกแน่นอนครับ รองเท้าพวกนี้เป็นรุ่น low cost ก็คือเป็นรุ่นราคาประหยัด คุณภาพก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ผมบอกตรงเลยว่าเป็นหนังเทียม ส่วนพื้นตัวนี้ก็จะเป็นพื้นยางทั่วๆไปนะครับ เป็นพื้นยางธรรมดาไม่ได้ จัดอยู่ในระดับทนระดับเทียบเท่าคู่ละพันอ่ะอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันนะครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆก็คือตัวนี้จะเป็นหุ้มข้อสูงขึ้นมาประมาณสิบเซนนะครับ จากพื้นโดยประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เชือกกลมสีดำนะครับ มีขาวแซมนิดหน่อยตามรูปนะครับ ส่วนตัวข้างในก็จะมีตัวเบอร์ แปะติดแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งแล้วเกิดว่าส่งผิดก็จะสามารถดูตรงนี้ได้เลย ส่วนที่พื้นก็จะสแตมป์ให้นะครับ อย่าง เทียบเบอร์ สี่สิบสอง ก็คือเบอร์ แปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือฝ่าเท้าแผ่นพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแผ่นเหล็กให้นะครับ ใส่แผ่นเหล็กจริงๆครับผม แล้วก็หัวเหล็กจริงๆ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูครับ ประมาณนี้ครับผม มีลูกค้าหลายๆท่านว่า เคยซื้อ สองร้อย ต้นๆ ร้อยปลายๆ แต่โดนย้อมแมวนะครับ ก็คือไม่มีพื้นเหล็ก ไม่มีหัวเหล็ก อันนั้นผมก็ต้องบอกตรงว่า เขาจงใจที่จะ ตัดส่วนนั้นออกเพื่อให้ต้นทุนของเขาเนี่ยสามารถขายแข่งกับคู่แข่งได้ แต่ของผมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องตัดอะไรออกไปเลย เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่น low cost อยู่แล้วนะครับ ราคาเราขายอยู่ประมาณ ถ้าขายส่งก็ สองร้อยต้นๆ สองร้อยกลางๆ สามร้อยปลายๆ แล้วแต่จำนวนนะครับ ลูกค้าที่ต้องการเอาไปแจกพนักงาน แจกคนงาน แจกอะไรก็แล้วแต่สามารถโทรหรือว่า inbox มาขอราคาได้นะครับ ราคาจะไม่ตายตัวประมาณนั้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของบริษัทเราเอง เดี๋ยวเรามาดูกล่องนะครับ ลูกค้าก็จะได้กล่องไปแบบนี้นะครับ กล่องสีเหลืองประมาณนี้ครับผม ส่วนลูกค้าท่านใดที่ซื้อ หนึ่ง คู่ สอง คู่ สาม คู่ก็แล้วแต่นะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ส่วนลูกค้าซื้อ ห้า คู่ขึ้นไป ได้ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นก็ขอราคาเข้ามา มันจะมีราคาทั้งราคารวมส่งหรือราคา มารับหน้าร้านนะครับ หน้าร้านเราอยู่ที่ จังหวัดปราจีนบุรี อยู่แถบนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะครับ หรือว่าถ้าโฟกัสไปอีกนิดนึงก็อยู่แถวแถวโคกฝางตรงข้ามปั๊มปตทนั่นเองนะครับ หรือสามารถที่จะโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็เอาไปแจกพนักงานได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวที่ดีกว่านี้มีไหม ก็มีเหมือนกันครับ แต่ราคามันจะสูงกว่า ส่วนใหญ่ที่ผมขายมาก็คือตัวนี้จะขายดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่น low cost ซึ่งเราสามารถที่จะทำ cost down ได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ